พันธกิจหน้าที่มีกำหนด วชช.งามงดงานการศึกษา อีกเสริมสร้างชุมชนจนพัฒนา สร้างปัญญาให้บังเกิดบรรเจิดจริง นำของดีที่มีในชุมชน มาสืบค้นจนลึกซึ้งซึ่งทุกสิ่ง เขียนหลักสูตรมาใช้ได้อ้างอิง มิทอดทิ้งภูมิปัญญาน่าชื่นชม สร้างผู้เรียนมีคุณธรรมนำความรู้ ขยายสู่ชุมชนจนงามสม งานวิจัยนำไปใช้ได้แหลมคม มิจอมจมบนหิ้งหรือทิ้งไป ก้าวชั้นสู่วชช.คุณธรรม และน้อมนำศาสตร์ราชามาปรับใช้ วิทยาลัยชุมชนตราดผงาดไกล สู่หลักชัยวิสัยทัศน์และปรัชญา หนึ่งทศวรรษผ่านมา วิทยาลัยชุมชนตราดดำเนินงานตามพันธกิจของการเป็นสถาบันอุดมศึกษาของจังหวัดตราด ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละของบุคลากรของวิทยาลัยชุมชนตราด ภายใต้การบริหารงานของดร.กนิกาสุภาภา ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนตราด และการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วนในรูปของกรรมการสภาวิทยาลัย กรรมการส่งเสริมกิจการวิทยาลัย และอนุกรรมการวิชาการ ปัจจุบัน วิทยาลัยชุมชนตราดได้แบ่งโครงสร้างการบริหารงานภายในวิทยาลัยเป็น2สำนักและ1ศูนย์ ได้แก่ สำนักงานผู้อำนวยการ สำนักวิชาการ และศูนย์วิจัยและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการทำงานตามพันธกิจให้สำลิดผลดังนี้ 1. พันธกิจด้านการจัดการศึกษา วิทยาลัยชุมชนตราดจัดการศึกษาระดับอนุปริญญาใน 5 สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการจัดการทั่วไป และสาขาวิชาเกษตรและการแปรรูป ครูผู้สอนมีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้มีการปฏิบัติจริง ฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา เสริมสร้างการทำงานเป็นทีม และปลูกฝังค่านิยมการรักถิ่นฐาน และการทำคุณประโยชน์ให้กับชุมชนในรูปแบบที่หลากหลาย มีการส่งเสริมให้นักศึกษานำความรู้ทางวิชาการไปใช้ในการจัดกิจกรรมที่ตอบสนองความต้องการของชุมชน ได้แก่ การให้นักศึกษาขยายความรู้ด้านบริหารจัดการขยะแบบนวัตกรรมนำเทคโนโลยี สู่ชุมชนในพื้นที่อยู่อาศัย การทำโครงการฝึกประสบการณ์ของแต่ละสาขาวิชา ที่มุ่งเน้นการนำความรู้ในแต่ละสาขาวิชา ไปสร้างสรรค์คุณประโยชน์ให้เกิดขึ้นในชุมชน การมีส่วนร่วมของนักศึกษาในการเรียนรู้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ในรายวิชาจังหวัดศึกษา การเรียนรู้จากผู้ประกอบการด้านธุรกิจต่างๆ ภายในจังหวัด เพื่อให้นักศึกษาได้รับประสบการณ์ตรงในการประยุกต์ใช้องค์ความรู้ในเชิงวิชาการสู่วิถีการปฏิบัติจริง รวมทั้งเสริมสร้างประสบการณ์การทำงานและการใช้ชีวิตร่วมกันของนักศึกษาและชุมชน ในรูปแบบของโครงการจิตอาสา ซึ่งเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่วิทยาลัยให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก มีการจัดดำเนินโครงการวิทยาลัยชุมชนตราดร่วมใจป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการวิทยาลัยชุมชนตราดอาสาบำเพ็ญประโยชน์และพัฒนาสิ่งแวดล้อมโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร และโครงการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิอุดมศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี จะยืนหยัดเจตนาอย่างกล้าแกร่ง จะเสริมสร้างความเข้มแข็งอย่างแกร่งกล้า จะเป็นแหล่งเรียนรู้คู่พารา สร้างประชาให้มั่งคั่งและยั่งยืน